ลุงฟ้าพิการขาลีบขอบคุณผู้ใจบุญพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เดินทางมาที่บ้านให้การช่วยเหลือลุงฟ้าไม่ต้องกินข้าวกับปลากระป๋องสามวันอีกแล้ว หลังจากที่ตกไปเป็นข่าว ผู้สื่อข่าวจนได้นั่งเรือไปที่บ้านนายคำฟ้าขันถมอีกครั้งซึ่งลุงฟ้าได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก่อนที่ตนจะเป็นคนพิการเมื่อประมาณสี่สิบปีก่อนนั้น ตนอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีขณะนั้นตนได้ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งและได้ไปเที่ยวงานครบรอบวันมรณภาพหลวงพ่อขณะนั้นตนอยู่ในงานและได้มีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันและได้ยิงปืนเข้ามาในงานตนถูกลูกหลงโดนลูกปืนยิงเข้าที่ด้านหลังจึงได้นำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรมชลประทานซึ่งหมอได้ทำการรักษาและบอกว่าลูกปืนได้ตัดเส้นประสาทเข้าพอดีต้องพิการตลอดชีวิตตั้งแต่นั้นมาตนจึงเป็นคนตกงานจนกระทั่งทุกวันนี้ผ่านมา สี่สิบ ปีก็เป็นคนพิการขาลีบเดินไม่ได้อย่างที่เห็นต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากมาโดยตลอดซึ่งเวลาปวดท้องหนักหรือท้องเบา จึงได้เจาะไม้กระดานเอาไว้เป็นรูในห้องนอนถ้าเข้าห้องน้ำไม่ทันก็ปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยซึ่งทุกวันนี้ลุงก็มีโรคประจำตัวคือโรคกรดไหลย้อนและท่อปัสสาวะอักเสบเป็นเลือดตลอดซึ่งทุกวันนี้ไม่มีรายได้อะไรนอกจากรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทและเบี้ยยังชีพผู้พิการอีกแปดร้อยบาทรวม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเพื่อใช้จ่ายในแต่ละเดือนและในวันนี้ทางด้านนายอำเภอปากเกร็ดได้นำถุงพระราชทานมาให้ตนซึ่งไม่รู้ว่านายอำเภอชื่ออะไรมารู้ทีหลังว่าเป็นนายอำเภอปากเกร็ดซึ่งนายอำเภอได้บอกกับตนว่าเห็นในข่าวจึงได้นำถุงยางชีพเข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้นและได้มีหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางตะไนได้นำถุงยางชีพเข้ามาให้เป็น อีกเป็นจำพวกข้าวสารอาหารแห้งไข่เค็มปลากระป๋องมาม่าเป็นต้นซึ่งตนก็ขอฝากขอบพระคุณหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างมาก และอาหารในวันนี้ได้ทำไข่เค็มซาวน้ำนุราทิพย์สีอร่อยมาก
นิวส์ยี่สิบสี่ รู้สึกว่ารายงาน